กดล็อกหัวจ่ายครับกดวิธีการกดดูนะลูกดูที่มือดูที่มือ เห็นไหม เรากดปั๊บมันจะมีตัวล็อกอยู่นี่ข้างล่างเห็นไหม ทำเป็นอยู่เนาะโอเคเพราะว่าอันนี้ถ้าดิ้นสองรอบน้ำมันไม่จ่ายนะอันหัวนี้เป็นหัวอัจฉริยะนะครับอย่าให้ดิ้นนะโอเคเสร็จแล้วมันจะตัวเนาะ รหัสที่จะเติม กดลูกกดยืนยันรหัสสมาชิก กดเข้าไปจิ้มใส่รหัส 00 หายไหม00492 006492ใจเย็นลูกไม่ต้องรีบ006492กดส่ง ถูกไหมถูกไหมดูชื่อก่อนถูกไหม ถูกใส่เข้าไปยืนยัน ยืนยันเลือกเบนซินโอเคเงินสด ใส่เงินสดโอเคเรียบร้อยเอาเงิน20 บาทอยู่ไหนเมื่อกี้อยู่กับแม่อยู่กับยายมานี่ ลูกๆมานี่ มาหยอดตังค์หยอดตังค์หยอด20ก่อนนะ หยอด20ก่อนหยอด20ก่อนตามสเต็ป เรียกเงินดีๆนะ เดี๋ยวมันจะดึงเข้าไป โอเคไปแล้วแล้วก็กดสีเขียวอย่าไม่ต้องหยอด กดหัวใจ ปึ้งดูนะครับน้ำมันไหลแล้วน้ำมันไหลแล้วนะครับ อันนี้คือเบนซิน95นะฮะเบนซิน95นะครับ อันนี้คือจบไปแล้วหนึ่งรหัสถ้าเราจะเติมครั้งต่อไป